คลิปในวันนี้เราก็จะมาแจก ท่านผู้ชมอีกครั้ง ซึ่งก็จะมีสองคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ โอเคงั้นเรามาเริ่มแจกคนแรกกันเลยดีกว่านะครับ แป๊บหนึ่งขอหาชื่อก่อน โอเค ได้ชื่อแล้ว มา S L E M Y U Z เขาให้ผมเขาคนนี้ได้นะครับ ตัวนี้ครับ โอเค ผู้โชคดีนะครับ เอาไป ทำไมส่งไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าชื่อเขาถูกไหมนะครับ ถ้างั้น ไว้ก่อนแล้วกัน คนนี้แล้วกันนะครับ คนต่อไป เออเสียดาย จี จี ครับ จี จี H F Y U G หกห้าห้า เอาตัวนี้นะครับ confirm ไปครับ โอเค แล้วคลิปต่อไปเราจะมีแจกรางวัลใหญ่ครับ แอสโต ใครที่อยากได้นะครับ ก็มาคอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับ โอเค ไปดูเกมมาเลยดีกว่านะครับ วันนี้เรามาต่อ อี พี สอง กับเกม I Wanna Test Game เกมผีบ้าประจำโลก นั่นแหละ มามามา วันนี้ผมไม่มีทางแพ้แล้ว You must die โอเค อย่างน้อยก็ไม่โดนเพลง You never see it coming You see that my mind คือ that for I the coming ดูมาจะอุ้ยเกือบแล้วนิดนึงเกือบแล้ว ตัดฉากแล้วกันนะขี้เกียจฟังเพลงแล้ว ไปดีกว่านะเออ ไม่ไม่เป็นไรเมื่อกี้ตายทีเผลอมาต่อกันครับ โอ้ย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ ตกแบบอีกแล้ว โอเค โอเค เออ เม เฮ้ยต้องมาลองกันต่ออีกรอบมาลองดูว่ารอบนี้จะรอดไหม You must die เฮ้ยแล้วก็อีกรอบเฮ้ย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  yes yes ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเอ้ยผ่านแล้ว จากนรกเอ่อกด B อ่า ทำได้แล้วครับโอเคเราผ่านแล้ว ถ้างั้นคลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับ